คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี โดยฉากที่ถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่โอมคณินและหมอเจี๊ยบจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อจะมาโชว์เซิงดีดไห ซึ่งทุกคนในกองถ่ายนั้นซ้ายก็ดูจะตื่นตาตื่นใจกับ
จำหน้าไม่ได้เลย
โหนกแก้มทำให้คนหน้าเปลี่ยนได้จริงๆนะเหมือนรางรถไฟมากเลยขนตา
แอ การแต่งหน้าของหมอเจี๊ยบ
หน้าเหมือนใครไม่รู้
ใครแต่ไม่ใช่เราอะเหมือนเราจะไปลบอะแบบมีป้านแบบทางหน้า จำไม่ได้ใครวะ
อ่าพี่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  ปุ๊บมิวเดินเข้าไปแล้วมิวแบบอ้าวโอมมาโอม
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ
แอะ ถ้ากระแสตอบรับจะดีขนาดนี้แล้วล่ะก็ เจ๊แนะนำว่าแต่งแบบนี้ไปตลอดเรื่องเลยดีไหมคะคุณน้อง
สวยยังสวยกดเขาไม่ลง
เรารู้ว่าหมากชอบแบบนี้
หน้าเหมือนใครวะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่ใครต่อใครกำลังตื่นเต้นไปกับการแต่งหน้าของหมอเจี๊ยบฝากฝั่งของนางเอกอย่างมิวนิษฐาก็มีความลับบางอย่างที่อยากจะกระซิบบอกกับทีมงานตะลุยกองถ่าย
มิวมีความลับจะบอกค่ะ
ความลับคือ
ฝนเนี่ยค่ะพี่หมากเป็นคนเรียกมา
โอ้ยมิวก็เมาไป ใครมันจะไปเรียกฟ้าเรียกฝนได้ล่ะคะคุณน้อง คุณพระช่วยถ้าตกจริงไรจริงหรือเนี่ย
มาละหายเข้าไปเลย
เฮ้ยมาตูมหลังเปียกมากเข้ามาหน่อย
แอะ ต่อไปถ้าที่ไหนแล้ง เจแนะนำว่าไม่ต้องใช้แมวแห่แล้วนะคะ ขอให้หันมาใช้หมากแห่ขอฝนแทนรับรองว่าเห็นผลทันตาจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ก็เมื่อเช้ามันร้อนมากอ่ะ
แล้วหมากก็ตกเลยนะตก
คุณผู้ชมคะหลังจากรอจนฝนหยุดตกแล้วก็ถึงเวลาถ่ายทำฉากต่อไป ซึ่งก็เป็นฉากกุ๊กกิ๊กง่ายๆสบายๆระหว่างพระนาง
เถาวัลย์รัดคอเต็มไปหมดเลยครับ
แอะ การกุ๊กกิ๊กของพระเอกนางเอกน่ะง่าย แต่การจัดการเถาวัลย์ที่พันคอพระเอกเนี่ย ท่าทางจะไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนี้ จะเห็นได้ว่ามีฉากที่พระเอกอย่างหมากปริญต้องนุ่งสรงอยู่บ่อยครั้ง และการนุ่งสรงนั้น ก็นำมาซึ่งสิ่งเหล่านี้
โอ้ย มันเหมือนที่ตาลีลาแล้วเนี่ย ไม่เหมือนเอากันแล้วแหละ
แม่ ช่างเป็นละครดีที่น่าติดตามดูเหลือเกินนะคะคุณผู้ชม
ความสุขเล็กๆความสุขน้อยๆความสุขเล็กน้อยที่ได้เฝ้ามอง
เล่นแค่นี้เหนื่อยอ่ะ